สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาส่องต้นเมเปิ้ล หลังจากที่เราเปลี่ยนกระถางนะคะได้1เดือนนี่ เราแยกกันอยู่นะคะ ต้นละ1กระถาง กระถางนี้จะรวมมิตร มีทั้งตะบองเพชร แล้วก็มีบัวดินมาแซมด้วยนะคะ นี่ รู้สึกว่าต้นนี้จะโตกว่าเพื่อนเลยเนี่ยกำลังมียอดแดงๆโผล่ออกมาอีกแล้วนะคะ ยอดอ่อนกำลังจะมา นี่ หลังจากแยกลงกระถางเปลี่ยนดินใหม่ได้1เดือน รู้สึกว่าต้นนี้จะโตที่สุดนะคะ ส่วนประกอบของดินเขาก็จะ หนักๆไปทางขุยมะพร้าวมากกว่านะคะ นี่ ขุยมะพร้าวแล้วก็จะเป็นดินตะบองเพชรนะคะ มีพวก หินภูเขาไฟ พวกดินใบก้ามปูผสมกันนะคะ นี่ต้นนี้งามที่สุดเลย เดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกต้นหนึ่ง อีก2ต้นนั้นไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ มีต้นนี้โตที่สุด สงสัยมีขุยมะพร้าวเยอะ เขาน่าจะชอบขุยมะพร้าวค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยต้นที่2นี่ ต้นนี้จะเป็นดินใบก้ามปูล้วนๆเลยนี่นะคะ ใบ แตกใบอ่อนเขาเพิ่งจะ หลังจากเป็นสีแดงแล้วก็นี่นะคะกำลังจะใบแก่ก็ออกสีเหลืองๆหน่อยนึง นี่นะคะ ส่วนใบแรกๆคู่แรกเขาก็เขียวแล้ว ต้นนี้ก็ถือว่า รอดมาได้นะคะ เพราะว่าตอนแรกนี่เหมือนรากเขาจะเน่า ตอนอยู่ในกระถางเล็กกระถางเก่ายังไม่ได้เปลี่ยนดินนะคะ เอารากเขามาแช่ไตรโคเดอร์มา ยากันเชื้อราค่ะ แช่ไว้แล้วก็ ผึ่งให้แห้ง แช่ไว้ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ แช่ไว้นานอยู่1ชั่วโมงแล้วก็มาผึ่งให้แห้ง แล้วก็มาเปลี่ยนดินลงดินใบก้ามปูนะคะ กระถางนี้จะลองดูว่าเขาชอบดินแบบไหน เขาลงดินแบบไหนแล้วถึงจะงามนะคะนี่ ถ้าใครที่ไม่มีดินใบก้ามปูนะคะ ก็อาจจะลองผสมเป็น ดินร่วนซุยพวกขุยมะพร้าวหรือว่าทรายหยาบก็ได้ค่ะ เขาน่าจะชอบนะคะ เพราะว่าดินเขาจะไม่อมน้ำค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งกัน นี่คนละที่เลยนะคะ ต้นนี้จะมาฝากไว้กับต้นแอปเปิล ต้นกล้าแอปเปิลนี่รู้สึกว่าจะโตกว่าต้นเมเปิลแล้วนะคะ นี่ มาบังเลย ต้นเมเปิลเราต้นนี้ อาการไม่ดีนะคะ ตอนย้ายลงมานี่ใบเขาเริ่มไหม้แล้วก็ใบเขาเหลืองค่ะ ซึ่งตอนนี้เขาน่าจะรอดแล้วนะคะ นี่ ยังไงก็อนุบาลไปยาวๆเลย ก็ต้นเขายังอ่อนอยู่ช่วงนี้ก็อยู่ให้อยู่ในช่วงแดดรำไรนะคะ ไม่ต้องโดนแดดเยอะ โดนบ้างนิดหน่อย เดี๋ยวให้เขาโตอีกหน่อยนะคะ คลิปหน้า คลิปต่อไปจะมาอัปเดตให้ชมกันใหม่จ้า